ตัวอย่างที่ 5 นะ ก็คือจงหาสมการเส้นสัมผัสโอเคเขาอยากได้เส้นสัมผัส และเส้นตั้งฉาก ของเส้นโค้งซึ่งกำหนดโดย อันนี้เป็นสมการอิงตัวแปรเสริมสังเกต x เท่ากับ t กำลัง2บวก 3t ลบ8 y เท่ากับ 2t กำลัง2ลบ 2t ลบ5ที่จุด 2 กับลบ1โอเคเนาะ มันมีคำถามง่ายๆว่าโอเค คุณจะใช้จุดไหนอ่ะ คุณต้องหา dy by dx ให้ได้ก่อน โอเคนะ ผมหา dy by dx หวังว่าจำได้เอาง่ายๆมาก่อนเลย dy by dx ของสมการอิงตัวแปรเสริมจะเกิดจาก dy by dt หารด้วย dx by dt โอเค คุณมองดูก็แทบจะออกแล้วเนี่ย คุณเอา dy คุณดิฟเทียบ t ได้เท่าไหร่เนี่ย ถ้าดิฟครั้งแรกจะง่ายเป็นเท่าไหร่ ตบมาเลย 4t ลบ2เนี่ย ผมได้มาแล้ว หารด้วย dx by dt 2t บวก3เสร็จแล้วไอเนี่ย dy by dx โอเคเนาะ ซึ่งกำหนดโดยที่จุดนี้ มันมีคำถามง่ายๆอีกอย่างหนึ่งตามมาแล้ว ผมได้ความชันมาแล้ว หน้าตา dy by dx เป็นอย่างนี้ จุดเนี้ย t เป็นเท่าไหร่ คุณต้องหาตัว t ตัวเดียวกันที่ใช้ร่วมกันให้ได้ ที่มันผ่านจุดเนี้ย โอเค x เป็น 2 นะ คุณใส่ไปเลย โอเค ที่ ผมใส่ไป x เท่ากับ 2 เท่ากับอะไร t กำลัง2บวก 3t ลบ8ผมจะหา x มาก่อน ย้ายไป 0 เท่ากับ t กำลัง2บวก 3t ผมเอา 2 มาลบนะ ลบ 10 ผมก็แยกตัวประกอบปกติ t บวก 5 กับ t อะไร ลบ 2 โอเคอยู่นะ เพราะฉะนั้น t ก็คือลบ 5 กับ 2 มันมีคำถามอีกเอาแล้วคุณจะใช้ตัวไหนวะเนี่ยลบ 5 กับ 2 เนี่ย หา y มาก่อน ให้คุณหา y มาก่อน y เป็นยังไง y เท่ากับลบ1นะ เท่ากับ 2t กำลัง2ลบ 2t ลบ5โอเค ผมเอาลบ1มาบวกฝั่งนี้ นี่เป็น0เท่ากับ 2t กำลัง2ลบ 2t ลบ5บวก1ลบ4เอา 2 หารตลอด 0 เท่ากับ t กำลัง2ลบ t ลบ2โอเค แยกตัวประกอบปกติ t ลบ2กับ t บวก1 t เดียวเท่าไหร่2กับลบ1มีคำถามอีกว่าแล้วคุณใช้ t อะไรล่ะที่มันเหมือนกันน่ะ นี่ไง2ที่จุด2ลบ1คุณจะใช้อะไร t เท่ากับ2นั่นเอง เพราะฉะนั้น ผมบอกเลยผมให้ M1 เท่ากับอะไรความชัน เส้นสัมผัส โอเค M1 ของคุณก็จะคือเท่ากับ dy by dx เนี่ยแหละที่จุด t เท่ากับ 2 คุณเอา 2 ใส่ไปในตัวที่คุณดิฟมาได้เนี่ย4คูณ2ลบ2ส่วนด้วย2คูณ2บวก3คุณก็บวกลบเลขก่อนนะ4 2 8ลบ2เหลืออะไร6 4บวก3 7นี่คือความชันที่เส้นสัมผัส โอเคสมการเส้นสัมผัส ผมหา m2 มาเลยแล้วกันหา m2 มาเลย m2 กำหนดก่อนให้ m2 เท่ากับ ความชันเส้นตั้งฉาก จาก m1 คูณ m2 เนี่ยเท่ากับลบ1เพราะฉะนั้น m2 ผมเคยบอกไปแล้วไม่ต้องมานั่งคิดให้เสียเวลาคุณแค่กลับเศษส่วนแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายผมจะเป็น7ส่วน6แล้วติดลบมันซะเพราะตอนแรกมันไม่ได้ติดลบนี่ไง หรือคุณจะเอาใส่ในสมการก็ได้หามาคุณก็เท่าผมนี่แหละ ได้มาละ ผมขอลบตรงนี้แป๊บหนึ่ง คุณได้ m1 m2 มาแล้วผมลบไปละ m1 คือความชันเส้นสัมผัสนะผมหาก่อนสมการเส้นสัมผัส ก็คือ m เท่ากับเดลต้า y เหมือนเดิมผมบอกเลยนะไม่ว่าสมการ เส้นตรงใดๆมันจะหาแบบนี้ m เท่ากับ y ลบ y 0ส่วน x ลบ x 0เนี่ย โอเคเส้นสัมผัสนะ m คืออะไร6ส่วน7เท่ากับ y ลบ y 0อันนี้ x y เขามีมาแล้วนี่ไง y ลบลบ1ก็เป็นบวก1ส่วน x ลบ x 0เนี่ย2ที่จุด2ลบ1ไง ผมคูณไขว้ คูณไขว้เป็นไร 6x ลบ12นี่นะคูณไขว้ไป เท่ากับ 7y บวก7ย้ายมาฝั่งเดียวกัน 6x ลบ 7y อันนี้เป็นลบ19เท่ากับ0นี่เสร็จแล้วผมได้ละ สมการเส้นสัมผัส ตัวต่อไป สมการเส้นตั้งฉาก ผมก็เป็นอะไรลบ7ส่วน6ใส่เข้าไปดิลบ7ส่วน6เท่ากับ จุดเดิม y บวก1ส่วน x ลบ2เพราะมันใช้ที่จุด2กับลบ1คูณไขว้เหมือนเดิมเลย ผมคูณไขว้ยังไงเป็นละลบ 7x บวก14นี่นะผมคูณด้วยลบ7นะ เท่ากับ 6y บวก6ผมย้ายมาฝั่งขวาบ้างผมอยากให้ x เป็นบวก0เท่ากับอะไรเนี่ยย้ายมาเป็น 7x บวก 6y 14ตัวนี้มันบวกอยู่คุณต้องย้ายมาลบด้วยนะ6ลบ14เหลืออะไรลบ8เนี่ยเสร็จแล้ว นี่คือสมการเส้นตั้งฉาก คุณจะจับเท่ากับศูนย์อีกฝั่งก็ได้แล้วแต่จบ